ลองอยู่
โอ้
ลองบ่ดีบ่ต้องเอา ลองเบิ่งซะก่อน
เออ มานี่มาลองขี่เบิ่งก่อน บ่ดีบ่ต้องเอาเมือ แม่นบ่พ่อ
แม่น ลองได้
โอ้ เอา นี่ล่ะ
บางคนมาก็สตาร์ทติดแล้วก็เอาเมือโลด ว่ามันติดอยู่ก็ขี่ได้ เออ คนก็ลองก็สามารถลองได้เด้อ
โอ้ มาลองเอาเลย ลองขี่จนพอใจ
พอใจ
คันอยากขี่ใกล้ก็มีน้ำมันให้ คันอยากขี่ไกลก็เติมน้ำมันลองเอง
มัน
<laughs> เอานี่ล่ะ ว่าเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเด้อ ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็มาแวะเบิ่งเอา พุ้น อันนั้นรถหยังก็พ่อนี่ เขาสิว่าหยัง รถนำโชคป่ะ
รถนำโชค
เออ
เจ้ามาถามซื้ออยู่ก็ว่าเอาไว้ เอาไว้ซะ เอาไว้นำโชคว่า รถซื้อคันที่สองของโรงงาน
เออ
คันแรก คันบ่มีเบาะ <laughs> คันแรก
ป๊าด รถนำโชคเพิ่นเด้อนี่ คนมาถามหลายแล้ว แต่ว่าบ่ให้ เอาไว้เป็นรถเรียกทรัพย์
เออ รถเรียกทรัพย์
เออ
นำโชค รถเรียกทรัพย์
รถเรียกทรัพย์ว่าซั่น พุ้นละ ทางในอะไรซุมมันก็แยกเอาแล้ว
อะไรกาบเวฟอีหยังก็มีเด้อพี่น้อง
ได้บ่พ่อ
กาบของเวฟก็บ่อึด มีครบ อยู่ทางหลัง ห้อยหลายอยู่
ของเวฟบ่
ของเวฟ 100
ใส่พาเบิ่งแหน่พ่อ ได้บ่ครับ ที่สมบูรณ์เลยบ่พ่อ
ครบชุดเลย
ห่วย
กาบเวฟ กาบยูวอล์ก
อยู่ไสก่อ มีคนถามอยู่เด้
ต้นห้อยอยู่ทางหลัง
ห้อยอยู่ทางหลังพี่ว่าซั่น เอา พาไปเบิ่งก่อน
มันท่อไอเสีย ท่อหยังก็มี
ท่อไอเสียก็มี โอเค ทางหลังไสล่ะพ่อ
นั่นละ ย่างเข้าไปหั่นละ
โอ้พี่ ห่วย มาเลี้ยงงัวเขาสิบ่มาลอยเอาบ่นี่ พุ้น ทุ่งนา โอ้ พี่ มันอยู่ทางพี้ก็มีตัวนี้
เวฟมีหยัง มันใดมันสภาพบ่ดีครบ มันบ่แตกเขาก็มาห้อยพี้ละ
โอ้ นี่คือซุมบ่แตก โซนิกก็มีตัวนี้
โซนิกก็มี 125 ก็มี กาบ
โอ้
125 หัวเถิก
ซุมบ่แตกก็มาห้อยไว้พี้
เออ นี่ละ
คันขายเป็นชุดขายจั่งใดล่ะพ่อ ครบชุดนี่
ชุดละ 500-600 นี่ละ
อ๋อ 500-600 นี่ละเนาะ
แม่น
นี่ละครับ มาเบิ่งเอาเด้อ
มีอันแตกแน่ อันบ่แตกแน่นั่นล่ะ
อันนี้เวฟไอ
เวฟ 110 ก็มี เวฟไอก็มี
โอ้ เอามาเบิ่งเอา ผู้ใดอยากได้ก็ได้ ทอดหยังก็มีครับ นี่คือพวกบ่แตก อันนี้เครื่องเนี่ยครับ เครื่องเวฟมีบ่อยู่นี่
มีขายอยู่ หันก็ขายอยู่
ที่มันใส่ได้มีบ่ครับ เครื่องเวฟ
แม่น มีคือกันล่ะ มันก็ขายไป 2,500
2,500 บ่เครื่องเวฟ
แม่น
โอ้
สายไฟครบชุด
พร้อมสายไฟครบชุดเลย แม่น ห่วย มาเบิ่งเอาเด้อ เหลือจักเครื่องเลยอยู่นี่นี่
แล้วก็มาเรื่อยๆ ดอก
เครื่องแดดก็มี โอ้ พี่ช่าง ช่างว่าเครื่องแดดก็มี LS ก็มี เครื่องแดดเท่าไหร่ครับ เครื่องแดด
เลี้ยงได
โอ้ จะพาเบิ่งหน่อยนะครับช่าง เอาพ่อ ขอไมค์หน่อยพ่อ เดี๋ยวให้ช่างโปรโมทให้เนาะ เดี๋ยว นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับช่าง ครับผม ติดไมค์แล้วบ่ครับ
โอ้
ติดสนิทเนาะ เผื่อมีเสียง โอ้ ใส่ครับ พาเบิ่งเนี่ย
นี่แหละครับ ยังส่ำนี่แหละเครื่อง
โอ้
มันเอาไว้ มันเป็นแต่พัน
เออ
มี L กับแดดอยู่ ยังอยู่
โอ้
เครื่องเบียดก็มี
อันนี้ตัวนี้เขาเอิ้นเครื่องหยังนี่
อันนี้แดดบ่นี่
อันนี้แดดบ่ มีตัวเดียวนี่บ่
นั่นแดดนี่อาจจะเป็น LS บ่
โอ้ เหลืออย่างละตัว
เหลืออย่างละตัว เข้าไปหมดแล้ว
โอ้ นี่ครับ เอามา มา มา ใส่ได้แม่นบ่ ลองให้เลยแม่นบ่
แม่นครับผม
แดดหนึ่งตัว LS หนึ่งตัว
มึงเดี๋ยวเขาให้มาเอาไปนี่ ยังเหลือเครื่องนึงอยู่ เครื่องเวฟก็ดี
อันนี้เวฟ เวฟ 2,500 พร้อมชุดไฟบ่
แม่นครับผม
อันนี้เวฟหยังครับ เวฟ 100 บ่
เวฟ 100 ยูบ็อก
โอ้ 100 ยูบ็อก เอาไหม
บ่ได้ควนไม้ยากเด้นี่ เฮ็ดให้ใหม่แล้วนี่ ใส่ เอาเสื้อใหม่มาใส่ให้พร้อม โอ้ เสื้อม่อนแน่น
แล้วก็อันนี้ก็ใส่ได้คือกัน
แม่นครับผม
พร้อมสายฟงสายไฟพร้อมเบิดบ่
แม่น
โอ้ย
แต่ว่าแดดนี่น่าจะสิบ่แพงปานใดดอก เพราะว่าสายไฟมันบ่ยังนะ
โอ้
เพราะว่ารถมาแต่โค้งมัน
แดดนี่สายไฟบ่ยัง เท่าใด เท่าใด เอ้า สิได้ไป
ต้อง 2,000 กว่าบาทนี่ละ
2,000 กว่าเนาะ
แม่น
อัน LS เนี่ย
ส่ำกันนี่ล่ะ
2,000 กว่าทั้งสอง
พอได้เขาเอาเครื่องไปยำเอา
ให้เขาไปยำเอา ใครสิเอาไปเป็นอะไหล่แม่นบ่
แม่นแม่น
เอาไปประกอบขี่บ่ได้บ่นี่
ได้คือกัน
เอาสภาพตามนี้นะเด้อ มีอันนี้คาบูใส่ได้บ่นี่
คาบูหลายอยู่ คาบูมันก็ได้พี่ ข้างในมันก็มีอยู่ โอ้ คาบูมันถอดไป
คาบูแดด
แม่น
ใช่ใช่
300-400 นี่ละ คาบูแดด
แท้อันบ่นี่
แม่นแม่นมัน
โอ้ย นี่มีคนถามอยู่เด้ คาบูแดดนี่ เออ ว่ะ เจ้ามีเบอร์โทรบ่ช่าง
เบอร์โทรบ่มีครับผม
บ่มี
จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้
ห่วย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้